ไปซื้อนำผู้นั้น
เก็บยากคือหยังนี่เด้อ
เก็บหายาก
ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้
โอ้ย แม่มองขาด
เอาไหม
จูดี้ออกแม่จูดี้มึงน่ะ
พี่น้อง โอ้ สาม สี่แล้วนี่ หากับไข่นี่ครับ งามงามงาม เอา ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคักๆ บัด สวัสดีครับพี่น้อง อิสานบ้านนาโมงครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเลาะโคกเลาะป่า หาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง มาเทียมได้แกงครับ เบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังแหน่ครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ พ้อแล้วเด้ครับบาดนี่ เห็ดระโงกขาวครับ โอ้ งามงามงาม บ่มีหมู่ มีดอกเดียวครับ ดอกเดียว โอ้ เอา กินบ่ ดอกเดียว ดอกเดียว ไปพี่น้องไปเบิ่ง ทักพ้อแล้วว่าซั่น
อีกแล้วครับ เสีย อีกดอกหนึ่ง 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 หมู่หนึ่ง
โอ้ย นี่พี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้อง เพิ่นลี้อยู่ซอกหินครับ โอ้ งาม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  เดี๋ยวละหมู่หนึ่งอีกอะ โอ้ พี่น้อง
พูดอะ พูด ร่วมดอกบานนะ
เนี่ยพี่น้อง
นี่ นี่พ่อดอกบาน
เดี๋ยว
กินเอาก่อนเด้อ
พี่น้อง โอ้ สาม สี่แล้วนี่ หากับไข่นี่ครับ งามงามงาม เอา ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคักๆ บาด งาม
พุ่น ซุ่มดอกบาน
ถ่ายก่อน ซุ่มดอกบาน
โอ้ นี่เฒ่าแล้วนี่ เพียพี่น้อง โอ้ หมู่นี่ หมู่นี่เจ็ดแปดดอก ทั้งดอกตูมดอกบาน นี่พี่น้อง ว้าว ตาสอนนะครับ ตาสอน ตาสอน ตรงเนี้ยพุ่นน่ะ เอ้ย ดอกบานสี่ ดอกตูมห้าหกอัน โอ้ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดครับ ดอกตูมๆ นี่มันงาม
กินบ่
พอเป็นมือ
ดอกบาน ใครโยนบ่เฒ่าเบิด
ใครหน่อย
บ่ต้องเอาโบกกันดอกดอกเฒ่า
เอาออก
โบกมันเน่าละเออ
ดึงเอาแต่ขา
ตาดีใช่ปะ หมดแล้ว
ไปพอหมู่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไปครับ หาต่ออีกครับ ไปพี่น้องหาซอยกันครับ เดี๋ยวหาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ พออีกแล้วครับพี่น้อง
ได้
สองตูมครับ โอ้กำลัง
ใช่มาเจ้
กำลังแสบๆพอแสบๆนี่นะครับพี่น้อง โอ้กำลังแกงแสบนี่พี่น้อง
เขาเขี่ยออกเลยนะคะ
พออีกแล้วเด้ครับพี่น้อง โอ้ลีอยู่นี่เนี่ย ทั้งเหลียงทั้งขาวครับพี่น้อง โอ้ อยู่ใต้ก้อนหินครับ ละโงกเหลียงสอง มานี่อีกครับ นี่พี่น้อง โอ้ ขาวครับบัดนี้ ละโงกขาว โงกขาวสองครับ พูดอะ
ทูทูทูเหลียงก็มีขาวสองดอกเลย ทูทู
หมูเลยเหรอ มาเบิ่งเถอะแม่ คาเกียร์
สองดอกเลย
โอ้หมาเหล่าแย่ลักอะ
สองดอกค่ะสองดอก
ฮะ
เออ
ได้ปนแล้ว
อันนี้ไข่บ่
โอ้นี่เด้อีกสองดอกอีกสองดอกเพี่ย ละโงกเหลียงสองดอก โอ้พี่ไข่หนึ่งพี่น้องอย่า ใต้ก้อนหินเถอะ
นี่คือละ
โอ้งัดออกบ่ได้ อยู่ใต้ก้อนหินแหม่
โอ้ย เออ เหลียงค่ะเหลียงพุ่นน่ะ สวยๆเลย บ่ แมงสิกินก่อนเนาะ ขี้ไก่กือจะกินก่อน ค่ะ
ไปครับ ไปต่ออีกครับพี่น้อง โอ้ ไปพี่น้องไปเบิ่ง อย่าหลักว่าเราพอแล้ว โอ้
โอ้
เอาเห็ดละโงกขาวตัวนี้พี่น้อง อ้า มางามแท้
ขาวหมูขาว
เห็ดละโงกขาวครับ
นี่หาขี้ไก่กือสองดอกพุ่นน่ะ บานเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
บาน
ติดกัน เห็นแล้วสองดอก
ไปครับ ไปต่ออีกครับ
ไปต่อ
ไป พออีกแล้ว พออีกแล้ว โอ้ จักดอกล่ะ
สามดอกใส่มันเขาเคลียร์มัน ขี้ไก่กือกินมัน
เจ๊ขี้
นี่มาไม่ได้
เดี๋ยวให้พ่อทายกัน
เจ๊ขี้กือออกเลยสิมัน
โอ้
ขี้กือมาไกลแล้ว
สามดอกครับพี่น้อง ละโงกขาว
เก็บแล้ว
บ่มีไข่ติ
มันในเคลียร์อยู่ค่ะ
ไปตะกี้มันเหยียบถิ่มเลย ดอกใหญ่หลาย
เบิดแล้วแม่มัว เบิดแล้ว โอ้ เสียดายแท้
ไปพี่น้อง ไปต่อครับ หาซอยกันครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ หาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเทียมได้แกงครับ พอแล้ว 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 พอแล้ว
กำลังงามเลย
อ้า มางามแท้นี่แม่
มันน่ะ
โอ้ย งาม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  ได้จังสี่นะคักนี่
แต่แม่ก็บ่เห็นหมู่มันเถอะ
ไข่ที่สอง
มีไข่หมู่
โอ้ ไข่งามงาม ใส่นอบาดนี่ ดีอยู่ใส่นอบาดนี่
ดอกนี่นะ อื้อหือ
โอ้ ตูมงามเนาะ ตูมงาม
อันนี้แม่นพร้อมพู้นนะ
ตูมงามๆ เลย
ใช่ก็
โอ้
เออ สอง
ไป
ไปต่อ ไปต่อ
พ้ออีกนี่เด้อบาดนี่ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง อันนี้มันเห็ดหยังครับนี่ครับนี่ เป็นเห็ดระโงกบ่ ป๊าด ดอกบักใหญ่ โอ้ ยายลักมาเบิ่งด้วยเห็ดหยังเนี่ย ไปพี่น้อง สิพาไปเบิ่งทางพุ่นครับ มันเห็ดหยังครับ คือดอกใหญ่คักแท้ มันเห็ดอีหยังพี่น้อง คือดอกใหญ่คักแท้ เดี๋ยวๆ นี่แหมเห็ดอีหยังนี่แหม โอ้
โอ้ เห็ดอีหยังเนาะนี่
เห็ดอีหยังนอนี่เนาะ
นี่ละ
เบิ่งดูพุ่นน่ะ ออกมาเบิ่ง
เห็ดไรบ่เนาะ
ไม่รู้
โอ้ย เห็ดไข่
เห็ดไข่ติ
เห็ดไข่เหลืองดิเนาะหมอ
เห็ดไข่
เห็ดไข่ไม่รู้ เห็ด ไม่ใช่เห็ดเรา
แม่นเห็ดไข่บ่
แม่น
โอ้ หมานเห็ดไข่ละบาดพี่น้อง
แม่น
เอ้ย
เห็ดไข่หั่น
งาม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  พ้อแต่ของใหญ่ๆ นี่ดอกใหญ่แท้พี่น้อง ปื๊ด เห็ดไข่บ่
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่
โอ้ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ พูด โอ้ย พูดอะ พูดอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ จะเคี่ยวดีๆ กัน เบิ่งพี่น้อง ปาด
อีกดอกนึง
หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกครับพี่น้อง เออ เห็ดระโงกขาวครับ โอ้ งามงามงาม โอ้ ของสิจัก 10 โมงเด้เนาะ ไป นี่ดอกบานนำครับ ดอกบานดอกหนึ่ง เจ็ดแปดดอกหมู่ ไปหาต่อ ปาดโธ่ ไปไป มันมันมันแล้วพี่น้อง ได้แกงแล้วล่ะครับ พ้ออีกแล้วเด้ครับพี่น้อง แม่นเห็ดหยังนี่ครับพี่น้องเนี่ย เห็ดหยังน้อนี่เนาะ ยายลักเห็ดหยังเนี่ย มันเห็ดหยังน้อยเนาะพี่น้อง คือดอกจังซี่
เห็ดเผิ้ง
สีชมพูอ่องต้องค่ะวะ
เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูง
เอาเห็ดเผิ้งเก่า
เอา เห็ดเผิ้งนะ
นี่เด้ นี่ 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 โอ้ย
อันนี้ก็เห็ดเผิ้งนกยูง
พออีกแล้ว พ้ออีกแล้วเด้ครับพี่น้อง นั่น แม่นเห็ดหยังบาดนี่ เห็ดหยังน้อเนาะ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเขาบ่
เผิ้งหยังวะ
เออ เห็ดเผิ้งเขา เออ มีหมู่บ่
ไปพี่น้อง ไปหาทักครับ มาพ้อแล้วว่าซั่น ดู สิมีจักดอก สิงามบ่ จักดอก
หลายอยู่ตั้งแต่ผู้ใดเราตีพ่อมาน่ะ
อู้เนี่ย
เออ
ป๊าดพี่น้อง
ผู้ใดข้างๆอีก
พุ่นน่ะ เบิ่ง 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 เบิ่ง
นี่ดอกหนึ่งอยู่ข้าง
เขากล้อง เขากล้อง
อยู่ใต้หินพุ่นน่ะ
นี่ข้างขวานี่
โอ้ มีอีก มีอีก
ข้างคุณมีดอกตูม
ดอกตูมพี่น้อง ดอกตูม
นี่ก็คือ
ไป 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 เบิ่งอีก เบิ่งอีก เบิ่งอีก
เก็บก่อน
โอ้ อันนี้บาน
แม่หมูสิญาติ เก็บก่อน มีดอกตูมอีกอยู่
บาน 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 บาน
ทางพี่อยู่
โถ่ โอ้ มีอีกครับ มีอีก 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 อะไรล่ะ โอ้ นี่ตูมครับพี่น้อง ตูมคือตูมงามแท้วะ ป๊าดโถ่ งาม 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 โอ้
เห็ดเหลืองนะแม่
โอ้ อีหมูกูคือบ่ได้เก็บเนาะ
บอกมาเก็บกับบ่มา สามดอกก็อยากรวมเนาะหมู่เนาะ
โอ้ ฝาแฝด ฝาแฝด งามๆเลย ฝาแฝด พ้อแล้วเด้ครับพี่น้อง บาดนี่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว มาลุ้นว่าสิมีจักดอก โอ้ นี่อยู่ใต้ก้อนหินพุ่น หนึ่งไข่หนึ่งตูมครับพี่น้อง งามๆครับ งามครับพี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่ ครับ ไปต่อครับพี่น้อง
เบิ่งก่อนว่า
พออีกแล้วพี่น้องยายลักษณ์สิมาเอาเราบาด คูณ
โอ้เห็ดระโงกเหลือง
เบิ่ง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 น่าน เพิ่นลี่อยู่นี่ โอ้เพิ่นลี่ตัว
น่ามัว มัว บ่แม่นนั่นมันมีอีกบ่บุอีหมูอ่ะ
พากัน นั่งโซเมียพี่น้อง
เก็บอยู่ใต้หั่นน่ะ
โซเมียก่อนครับ ปีนผู้
อยู่เทิงนั่นบ่ได้แต่
เมีย เด็กก็ได้ เอา
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ยายลักษณ์พออีกแล้ว
นี่ค่ะเห็ดระโงกเหลือง
สองตูม
น่ะโอ้ย
สองตูมสองตูม โอ้งาม งามคักนะ หน่อยๆงามๆ
ตุ่มกำลังเป็นแต่แซ่บพอดีเลย จ้า
ไปครับต่ออีกครับ ไปพี่น้องไปเบิ้ง ยายลักษณ์พออีกแล้ว ระวังงามงาม
บานเปิ้ลเนาะ ไปไหน
ลีอยู่ใต้นี่ตัวนี้ไหม โอ้
เดี๋ยวไง
หลอดตาคนบ่นี่ พูดอะ หลอดตาคนนี่เนาะโอ้ บานคันตูมแห้งสีงามคัก ไปเอาดอกนี่บัด มันสิมีมูลบ่ดอกนี่ ย่างมาหายาลักพอไว้ มันแอดเปียดอยู่
อ๋อ
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่
เห็ดระโงกเหลืองคือบ่มีหมู่เนาะ คืออยู่ดอกเดียวเนาะ
เพิ่นอยู่ซอกหินอยู่น้ำขี้หินเพิ่นขึ้นบ่ได้เลยนะ แต่ละต้นศาสตร์เพิ่นขึ้นบ่ได้ เพิ่นขึ้นบ่ได้อีหลี นี่แหละครับพูดเอา ได้แกงนึงแล้วล่ะครับ ไปหาต่ออีกครับพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง พอแล้วครับพอแล้ว มาเบิ่งน้ำกันครับ แม่นบ่เนี่ย สี่ไข่หาไข่ งามๆเลย
โอ้แม่น
ไข่หน่อย อันนี้ไข่หน่อยนะ
ไข่เห็ดหยังวะ
พูดนะพี่น้อง
ละโงกหยังเนาะ มันกันเห็ดละโงกหยังบุ
แม่นบ่
แม่นเหลียง
เหลียงบ่โอ้หาไข่ หาไข่พี่น้อง อันไข่หน่อย
ปาดไว้ให้เพิ่นออกอีกกัน
ลูกแอ่เพิ่น <laughs> ลูกแอ่
ปาดไว้ก็ออกอีกกัน เห็นแล้วทางไหนไปทางไหนเนาะ ไปดู
ไปทางพุ่นแล้ว พุ่นนี่ เสียง
เสียงอยู่
เด็กตุ่มมัน นี่ตุ่ม ที่
โอ้ พุ่นน่ะ
เห็ดระโงกขาวพี่น้อง
ตุ่มก็สี่ห้าตุ่มอยู่
งามๆ เลยพี่น้อง
หาอีก
นี่ครับ โอ้ งามๆ เลย
แต่มันมีเสียมันอยู่นะ เขาเห็นเขาเหยียบ เขาเหยียบอันซุมมันเฒ่าๆ นะ อยู่หันตั้งไกล อันนั้น
บวก
เอาปอกไว้ให้มันนั่นแผ่ เขาปอกไว้จั่งซี้มันก็เสียมันอะ ตีนมัน
โอ้ย มีดอกเดียวนี่บ่ มีหมู่บ่ เจ้าคือกล้าอยู่ผู้เดียว เจ้าบ่ย้านผีหลอกบ่ โอ้ย งามพี่น้อง งามงาม จุ่มงามงามครับ คุณนะ โอ้ย งามคัก พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว เป็นไข่ครับ เป็นไข่ นี่ เป็นไข่ครับ อันนี้ก็ โอ้ สองหมดตัวนี้ วันมีไข่เดียวเป็นสองเลย เคลียร์เบิ่งเป็นสองเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไข่ครับพี่น้อง หาไข่ครับ หาไข่
เห็ดระโงกหยังน้อ
นี่แม่นเห็ดระโงกปะ ว่าแม่นระโงกเหลืองนั่นแหละ
เหลือง
เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง หาไข่ครับ ไข่พร้อมงาม ไข่ละคำ
เหลือง เหลือง ก็บ่ฮะ มันเพิ่งเข้า
ไปลุยต่อ ครับพี่น้อง แม่นเห็ดละโงกบ่น้อ โอ้ คือสีแดงงามเถอะบ้าน มีหมูบ่ โอ้มีอันเดียวนี่บ่นะ มีอันเดียวโอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่มีอยู่มีอยู่โอ้เจ้าของเพิ่นนะ เอามีสองอัน ไปครับไปต่อหาต่อครับพี่น้อง หาซอยกันเด้อครับพี่น้อง แนมซอยกันครับหาซอยกันครับ โอ้ ละโงกขาวยางงามเลยพี่น้อง ยางงามเลยครับ โอ้มีไข่หน่อยน้ำอีกบ่นี่ ไข่เห็นบ่นี่โอ้ไข่หน่อยนึง เอาก่อนครับพี่น้อง ไปพี่น้อง แกหลักเอิ่นว่า เห็ดละโงกนี่ยังบ่ ไปเบิ่งครับใช่ล่ะ
นี่แหม่ สีสม
โอ้เห็ดละเพิ่งละโงกสม โอ้
นี่ครับ
นี่พี่น้อง
เจอไหมครับ
โอ้
เจอไม่เก็บเนื้อกุ้ง
เอา
มันสีสมเนาะก็สีเอ็น
ทั้งคุณกับมีอยู่กำลังออก
คันมันบ่อยู่จังสี่ก็บ่เห็นเด้ ตาบ่เห็นหูน้ำหมู มีเพิ่งน้องยัง
นี่เราพ่อไปพ่ออยู่อันโคอีงอง
ตั้งหลายติ
สูบรูปอยู่อันพวกตุ่มๆนี่ไหมเอ้าไม่เห็ดอีหยังเป็นเสียสนอกเอาไปให้ยายลักเบิ่งกับยายงอก
ได้ขึ้นไปหาอีกบ่ติ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย งามๆเลย พูดอะ สองดอกสองดอก
ไปครับเอา
โอ้อยากเบิ่งบ่แล้วเนี่ยเอ้า
โอ้โหย
พูดนะ เอา
ขอบคุณครับ
แม่นบ่เนี่ย
แม่น
เอ้า
เฮ้ย
เบิ่งเห็ดเผิ่งงามๆ พี่น้อง เห็ดเผิ่งนกยูง
โอ้ย ได้แล้ว โอ้ย ดีใจ พักผ่อนที่นั่ง
ไปครับพี่น้อง หาต่อครับ โอ้ เพียอีกอ่ะ พี่น้อง มึงดู มึงดู พูดอ่ะ พอแล้วพี่น้อง มีหมู่บ่ พอแล้ว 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 ย่างโดนเติบครับบัดนี้ กว่าสิพอ ครับ งามๆ ครับ พออีกแล้วพี่น้อง หนึ่งไข่ หนึ่งตุ่มครับพี่น้อง นะครับ สวนบ่ครับพี่น้อง อู้ พี้อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง พี้อีกดอกหนึ่งครับ ทั้งเหลืองทั้งขาวครับพี่น้อง อันนี้ขาว อันนี้เหลืองครับ <laughs> พูดอ่ะ โอ้ พูดนะพี่น้อง โอ้ย มีอีกดอกเดียว สีเหลืองมีดอกเดียว หามาอีกดู มีบ่พี่น้อง หาช่วยกันครับ มันมีดอกเดียว
อยู่นี่ก็สาม สอง สามไข่จน
สองพี่น้อง <laughs> บ่ได้เคลียร์เบิ่ง โอ้ นี่อีกไข่หนึ่ง ไข่น้อยๆ ไปครับ ไปต่อครับ นี่พี่น้อง กำลังออก นี่ดอกเดียวนี่บ่ โอ้ กำลังออกพี่น้อง หาหมู่ หาหมู่ มีบ่ บ่มี หมู่มันเขาเจ้าไปเบิดแล้ว พ้อแล้วเด้ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พู้นนะครับ สวยๆ งามๆ เลย พู้นนะครับ เคลียร์หมู่นวลครับพี่น้อง มีบ่ โอ้ งามครับ งาม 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 ละโงกขาวครับพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว ไปครับ หาอีกครับ พ้ออีกดอกหนึ่ง ระโงกขาว มีหมู่ดอก ดอกเดียวพี่น้อง เอา ดอกเดียว เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ โบกใหญ่ โบกบักใหญ่ ดอกน้อยๆ ครับ หาต่อครับ นี่แหละครับ เห็ดที่ไปเก็บ ได้มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง สองกะต่าครับ
บ่ขายจังเขาก็ดักพวกตัวซุมเขา ไปซื้อนำผู้นั้น
เก็บยากคือหยังนี่เด้อ
เก็บหายาก
ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้
โอ้ย แม่มองขาด
เอา เอาไม่
จูดี้ออกแม่จูดี้มึงน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณทุก
นั่งลง นั่งลง จูดี้นั่งลง
ไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ